ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ไปข่าวก่อนก็แล้วกันนะ เมื่อวานนี้เขาก็เลยไปเช็คชื่อกันเลยค่ะ ว่าใครกันนะที่ลงมือโหวตสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนใดๆบ้าง งูเห่าก็คืองูเห่า
ก็ยังทำหน้าที่สมเป็นงูเห่า
งูเห่า ใจอ่ะมันไปไฮแลนด์แล้วไงคุณโก้เขาไม่อยู่แล้วก็คือไม่ได้นั่น
ครับ
แต่พวกที่แบบหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งที่แบบตัวเองก็ยืนอภิปรายด้วย
อยู่ในสภานะอภิปรายดุเดือดเลยแต่ตอนลงมติไม่ลง
คุณ
คืออะไร
หายไปเลย ใช้คำว่าหายไปเลยดีกว่า เกิดอะไรขึ้น
ครับ
ผู้สื่อข่าวเขาไปเช็คมาให้ค่ะสำหรับผลการลงมติในร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสในมาตรา 23 และไปแก้ไขมาตรา 128 ก็คือการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อนั่นเองนะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเอาตามที่กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเข้าไปศึกษาแล้วก็มีผลออกมาว่าจะเอาหารร้อยหรือไม่ เพราะว่าคุณหมอระวีมาชมาดลกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ยสงวนเอาไว้ว่าจะหาร 500 ก็สู้กันปรากฏว่าที่ประชุมไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก ที่จะให้ใช้สูตรหารร้อยคะแนนก็คือ 392 ต่อ 160 เสียง งดออกเสียงไป 23 เสียง ไม่ลงคะแนน 2 เสียงใช่ไหมคะเขาก็ไปดูดิฉันชอบมากเลยอะภาพรวมงูเห่าทำงานเป็นปกติ สื่อใจร้ายมากเลยอะทำงานเป็นปกติค่ะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นปกติจนกระทั่งจบสมัยประชุมนี้ค่ะ เพื่อไทยค่ะพบว่าเสียงส่วนใหญ่ก็คือลงเห็นด้วยกับหารร้อยงูเห่าเป็นเจ้าเดิมค่ะ7งูเห่า7ประจันบานก็คือสสศรีสะเกษ3คนที่จะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนายวุฒิชัยกิติธเนศวรสสนครนายกนายสุชาติพินโยสสโคราชแล้วก็นายจักรพัฒน์ชัยสารสสอุดรนายนิยมช่างพินิจสสพิษณุโลกนะคะ แต่ว่ามีสสเพื่อไทยอีก13คนที่ไม่ได้ร่วมโหวตก็คือว่าไม่อยู่ในที่ประชุมเหรอไม่แสดงตัวไม่แสดงอะไรใดๆ
ครับ
คือแสดงตัวว่าตอนนับองค์ประชุมเนี่ยอยู่แต่ว่าไอ้ตอนลงมติเนี่ยไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนนั่งอยู่แล้วไม่กดหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้แต่เอาเป็นว่าไม่ได้มีปรากฏใดๆเลยอะค่ะมี13คนเช่นใครบ้างคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณสสเชียงใหม่คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสกทมที่แบบอภิปรายขึงขังมากเลยอะหายไปจ้ะ
อ่า ครับ ครับ อ่า มันจะมีแบบนี้ไหมมองตาผมผมกดแล้วแต่มันไม่ติด
มองทำไม โอ้
เป็นไปได้ไหม
ไปหลอกเด็กเถอะ <laughs> คุณขจิตชัยนิคม นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพ อันนี้เข้าใจได้ว่าท้ายที่สุดน่าจะไปร่วมงานกับคุณหญิงหน่อยหรือเปล่านะคะ
เป็นไปได้เป็นไปได้แล้วพอเป็นพรรคที่อาจจะเป็นพรรคขนาดเล็กเนี่ยก็เลยมีส่วนได้ส่วนเสียกับสูตรเลือกตั้งค่อนข้างมาก
คุณว่าคุณหญิงหน่อยเป็นพรรคขนาดเล็กเหรอ ก็ถือว่าเป็นพรรคเกิดใหม่ใช้คำนี้ก็แล้วกันเป็นพรรคเกิดใหม่ที่แบบถ้าใช้สูตรหารร้อยอ่ะ
ครับ อืมอืม
พรรคกล้าของคุณกรณ์พรรคสร้างอนาคตไทยของคุณสนธิรัตน์คุณอุตมะแล้วก็พรรค
อุตมะ อ่า
ไทยสร้างไทยวะ
อ่าใช่ของคุณหญิง
ของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ก็เป็นได้ถ้าเกิดหารร้อยนะคะ
ครับ
เป็นที่น่าสังเกตว่าคุณจิรายุกับคุณขจิตเนี่ยลุกขึ้นอภิปรายแต่ไม่ได้ลงมติส่วนก้าวไกลค่ะก้าวไกลเนี่ยเขามีสสทั้งหมด51คนใช่ไหม แต่ว่าสสก้าวไกลลงมติไม่เห็นด้วยกับการหารร้อย 47 คนค่ะ เพื่อที่จะไปลงมติในรอบที่ 2 คุณโก้ในนี้มันเขียนว่าหารร้อยของคุณปกรณ์วุฒินะ
เดี๋ยวผมเช็คให้
เท่ากับว่าเขา จะหารร้อยของคุณปกรณ์วุฒิแต่ไม่ใช่หารร้อยของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
อืม ครับ
แต่เขาก็ไม่เอาหาร500ของคุณหมอระวีมาชมาดลเพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยจะต้องไม่เห็นด้วยกับการหารร้อยของมติวิป
อืมอืม
ของมติกรรมาธิการเสียงข้างมากก่อน 47 คนด้วยกันค่ะจะได้ไปลงคะแนนเสียงในรอบที่ 2 คือหาร500ของหมอระวีแล้วก็ใช้สูตรหารร้อยของคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลปรากฏว่าคือทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปใช้สูตรของคุณปกรณ์วุฒินะคะแต่ที่ประชุมใหญ่เนี่ยเห็นชอบกับคุณหมอระวีที่ให้ใช้สูตรหาร500ซึ่งจะเห็นว่าก้าวไกลไม่ได้โหวตไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยนะคะที่ก็เป็นแกนกลางเขาโหวตยืนตามกรรมาธิการเสียงข้างเพื่อไทยเนี่ยเขาให้โหวตร้อยให้โหวตหารร้อยนะคะ แต่ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างกรณีของพรรคก้าวไกลมี51คนอย่างที่บอกไป47คนเนี่ยไม่เอาหารร้อยของกรรมาธิการเขาจะไปใช้สูตรของเขาเองแต่ก็แพ้ไปแต่ว่ามีอีก4คนค่ะคุณโก้ที่ไม่ปรากฏการลงมติเท่าพิภพลิ้มจิตรกร วันวรีตะล่อมศิลป์วุฒินันท์บุญชูและสิริกัญญาตันสกุลค่ะ ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ปรากฏการลงมติ13คนเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อชาติค่ะสรัญวุฒิสรัญเกตสสอุตรดิตถ์แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรค สรัญวุฒิงดโหวตงดออกเสียงและในรอบ2เนี่ยไม่ยอมลงมติส่วนลูกพรรคคนอื่นๆเนี่ยปฏิบัติตามมติวิปฝ่ายค้านว่ากำลังจะถูกบีบให้ออกนะคุณสรัญวุฒินะคะ
ครับ ครับ
ภูมิใจไทยไม่แตกแถวเลยค่ะเอาหาร500มี 3คนที่ไม่ลงมติคือคุณอนุทินคุณเอกราชช่างเหลาแล้วก็คุณสิริวัฒน์ขจรประสาท
อืม
ประชาธิปัตย์ค่ะเจ้าของสูตรแท้ๆ คือฟรีโหวตของจริงเลยอะค่ะเพราะว่ามี11คนที่เอาด้วยกับสูตรหารร้อยเช่นคุณจุรินทร์คุณสาธิตปิตุเตชะแล้วก็คุณชินวรบุญเกียรติ นอกจากนี้ยังมีคุณบัญญัติคุณกนกวงศ์ตระงานคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์คุณสุทัศน์เงินหมื่นคุณศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์คุณอันวาสาและคุณศรีนิตเลิศไกลแล้วก็มีคุณสมชาติประดิษฐพรสสสุราษฎร์ตอนแรกเนี่ยโหวตเห็นด้วยกับสูตรหารร้อยแต่ว่ารอบ2เนี่ยเห็นด้วยกับสูตรหาร500นะคะ ส่วนพลังประชารัฐค่ะพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยที่ได้รับสัญญาณจากพลเอกประยุทธ์ให้ลงมติสูตร500หารปรากฏว่าภาพรวมเนี่ยเป็นไปตามคำสั่งมี2คนที่ยังไงฉันก็จะต้องหารร้อยก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันกับคุณกฤษ แก้วอยู่สสเพชรบุรีที่เห็นด้วยกับสูตรร้อยหารนะคะแต่ปรากฏว่าโหวตรอบ2เนี่ยคุณไพบูลย์ไม่ยอมโหวตขณะที่คุณกฤษเนี่ยไปโหวตสูตร 500นะก็เอาเป็นว่า
ครับ
ในส่วนของการโหวตรอบ2เนี่ยหายไป32 คนค่ะเศรษฐกิจไทยเสียงกระจัดกระจายทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมี5คนที่ไม่ร่วมโหวตคุณธรรมนัสคุณไผ่ลิก
อืม อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลย
สงวนท่าทีอย่างเงี้ยเหรอ
เดาไม่ออก แต่ว่าจริงๆพรรคเล็กเขาก็น่าจะเห็นด้วยกับ500นะ
แต่อย่าลืมว่าฝากเลี้ยง
แต่ เออ
แล้วก็มีคนบอกว่า ครอบครัว
เผื่อจะย้ายกลับไปหรืออะไรยังไงอืม
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะคะ แต่ว่ามีทางด้านของคนที่ไม่เข้าร่วมโหวตเนี่ยคุณวราวุฒิศิลปอาชาคุณประภัสร์โพธสุธนอันนี้ในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนานั่นเองนะคะส่วนเสียงของวุฒิสภาค่ะส่วนใหญ่เห็นด้วยกับหาร500นะคะมี7คนที่เห็นชอบกับ100หารนะก็คือคุณคำนูนสิทธิสมานคุณวันชัยสอนสิริคุณเสรีสุวรรณภานนท์ส่วน3ขออภัย73คนเนี่ยไม่ร่วมโหวตค่ะ
ครับเช็คให้แล้วสรุปกรณีคุณปกรณ์วุฒิขออภัยเขาเป็นสูตรหารร้อยแบบไม่มีปัดเศษ คือตอนแรกเขาโหวตไม่เอาหารร้อยของกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วค่อยๆมาเลือกกันอีกทีว่าจะเอาสูตรของหมอระวีก็คือหาร500สสพึงมีหรือว่าสูตรหารร้อยแบบไม่ปัดเศษของคุณปกรณ์วุฒิก็ชนะกันไป300กว่ากับ160กว่านะครับ
ไม่เอา ใช่ใช่ อ่า อ่าอ่าฮะ ใช่ แต่ว่าคุณหมอระวีมาชมาดลเนี่ยออกมาโพสต์นะคะบอกว่าสงครามยังไม่จบเพราะว่ามันผ่านวาระ2ไงมันยังเหลือวาระ3ถูกไหมคุณโก้แล้วก็กว่าจะไปถึงขั้นแบบประกาศใช้เนี่ย
อ่า ครับ อืม
เจ้าตัวก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ร่วมโหวตนะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไป ถึงตอนนี้เนี่ยมติเสียงข้างมากของที่ประชุมจะออกมาแบบนี้แต่ว่ายังประกาศชัยชนะไม่ได้สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะว่าการประชุมเนี่ยมันต้องลงมติวาระ3รวมถึงระเบียบสภาต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาและกกต.และฝ่ายที่ต้องการหารร้อยเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะก็เชื่อว่าน่าจะมีการเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ เมื่อวานคุยประเด็นนี้กับอาจารย์พิชัยนะต่อให้ผ่านศาลรัฐธรรมนูญผ่านอะไรเสร็จเรียบร้อยพอประกาศใช้วันเลือกตั้งจริงก็อาจจะมีปัญหาอีกเพราะมัน
ค่ะ
คือถ้าหารร้อยเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวมันจำนวนเต็มแต่พอหาร500แล้วถ้าเกิดว่าคะแนนเสียงสสแบบแบ่งเขตกับตัวเลขที่หารออกมาเนี่ยรวมกันแล้วมันไม่พอดีกัน
ค่ะ อืม
มันบวกลบกันเกินเป็น overhang ไปเนี่ย
อืมอืม
สุดท้ายเขาต้องมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าแต่ละพรรคจะได้คะแนนเก้าอี้จริงๆกี่เก้าอี้แล้วมันจะมีการปัดเศษเกิดขึ้นมาได้อีก
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกในสูตรของการคำนวณตอนสุดท้ายเหมือนตอนที่เราใช้สสพึงมีรอบที่แล้ว
กกต.งานหนักนะ
ใช่
คือนอกจากศาลรัฐธรรมนูญจะงานหนักเพราะว่าต้องชี้ว่าแบบ
ครับ
หาร
อืม
500ตรงนี้ขัดกับมาตรา 91 หรือเปล่า
อ่า
ถ้าสมมุติว่าพลิกผันเอาเป็นหารร้อยก็จะมีคนไปยื่นว่าขัดมาตรา 93 หรือเปล่านึกออกป่ะคะคือไอ้ตอนคิดอะไม่ได้คิดให้มันสะเด็ดน้ำไงนักข่าวอะไปทิ้งหินอันนี้ต้องพูดเน้นย้ำทุกครั้งเลยไปทิ้งหินเอาไว้ให้กรรมาธิการ
ใช่ใช่
ชุดที่มีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วว่าเอ้ยถ้าหารร้อยอ่ะมันยังมีคะแนนสสพึงมี
ครับ อืม
ยังมีการจัดสรรปันส่วนผสมในมาตรา 93 อยู่คุณชินวรนั่นแหละบอกว่าไม่ก็ยึดตามมาตรา 91 ที่แก้ไขกันเลย
ครับ
นักข่าวก็เลยไม่ได้พูดอะไร
แต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะไปยึด93 94นะครับนูนที่ไม่ได้แก้ แล้วก็ตีกันไปนะครับเมื่อวานนี้ 2พรรคที่มาแถลงข่าวค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับพรรคก้าวไกลแถลงที่สภาคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมนะครับบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคมีคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สสก้าวไกลร่วมแถลงท่าทีของพรรคหลังจากที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยโหวตเอาสูตรหาร500นะคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเสียใจมากกับการลงมติไม่ได้ออกแบบระบบการเลือกตั้งที่ดีแก่ประชาชนเป็นเพียงการลงมติเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จนนำไปสู่การโหวตที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นการลงมติที่อัปยศพรรคก้าวไกลยืนยันเราไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขพรป.และจะคัดค้านอย่างถึงที่สุดรวมถึงคัดค้านระบอบการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จะร่วมมือกับฝ่ายประชาธิปไตยและประชาชนให้ออกจากระบอบประยุทธ์ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจตีความพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งเกิน8ปีหรือไม่
ค่ะ
ส่วนร่างพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยที่พิจารณากันตอนนี้หากผ่านรัฐสภาไปได้ตามมาตรา 132 ต้องส่งไปให้ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งพรรคก้าวไกลจะรอดูประธานสภายื่นให้3องค์กรพิจารณาหรือไม่ หากขัดกับรัฐธรรมนูญก็จะถูกส่งกลับไปยังสภาอีกรอบแต่ถ้ายื่นแค่กกต.ก็ต้องหารืออีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปย้ำว่าจะสู้เต็มที่เพื่อให้การแก้ไขพรป.ชอบด้วยรัฐธรรมนูญให้ได้ สิ่งที่กังวลซ่อนไว้ก็คือหากมีเจตนาสืบทอดอำนาจจะนำไปสู่เดดล็อกก็คือไม่มีพรบว่าด้วยการเลือกตั้งรองรับหากมีการยุบสภานี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เห็นเหมือนเอาอำนาจการเลือกตั้งไปไว้ที่พลเอกประยุทธ์โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคือพูดง่ายๆจากใช้ของเก่าก็ไม่ได้เพราะว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้ว
อืมอืม อืมค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวต้องออกเป็นพรกออกมาก็ไม่รู้ว่าพรกที่ออกมาจะหน้าตาแบบไหนอยู่เหมือนกัน
อันเนี้ยคุณชัยธวัฒน์แกไปมองว่าถ้าศาลเนี่ยมีคำวินิจฉัยคือต้องมีคนไปร้องนะ
ครับ
แล้วศาลมีคำวินิจฉัยออกมาว่ามันเป็นโมฆะแล้วมันกลับไปใช้ของเดิ้มไม่ได้อ่า
ต องร่างใหม่แล้วร่างไม่ทันเนี่ยมันจะต้องใช้พรก
อ่า คำว่าไม่ทันคืออะไรไม่ทันสมัยพลเอกประยุทธ์
ไม่ทันสมัยประชุมของรัฐสภา
ไม่ทันสมัยประชุมใช่ไหม
ก็ดูกันไปเป็นอนาคต
ก็ไม่เป็นไรไงรักษาการก็มันก็ไม่ได้อีกนะเออ
ใช่ ทางด้านของคุณปฏิพัฒน์นะครับบอกว่าพรรคก้าวไกลมีจุดยืนเราแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องยึดโยงประชาชนการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญจะมีความชอบธรรมเราผิดหวังกับกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ที่ยืนยันในกรรมาธิการมาตลอดว่ายังไงต้องหารร้อยแต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ก็ปรับเปลี่ยนท่าทีจะเอาหาร500ให้ได้อำนาจบริหารแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติอย่างน่าสงสัยสวก็พยายามทุบโหวตอย่างเดียวจึงรู้สึกว่าชัดเจนการเลือกตั้งรอบนี้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มอนุรักษ์นิยมอำนาจเดิมเท่านั้นเราจะไม่ร่วมสังฆกรรมสืบทอดอำนาจและต่อต้านอย่างถึงที่สุดด้านรังสิมันบอกว่าทุกคนรู้ดีเดิมตกลงกันระบบ100แต่วันนี้พลิกกลับมาตนสงสัยว่าที่ชอบพูดว่าสสสวเป็นอิสระไหนคือความเป็นอิสระสสฝ่ายรัฐบาลไปคุยกันตอนนี้เข้าใจว่าไปคุยกันที่ทำเนียบดังนั้นการทำหน้าที่ของสภาแห่งนี้และสวไม่มีความเป็นอิสระทำให้กลับไปใช้ระบบหาร500เหมือนเดิมเป็นสิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเป็นการสืบทอดอำนาจและจะมีความพยายามสืบทอดอำนาจต่อไป
ค่ะ
พรรคก้าวไกลผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การออกแบบระบบการเลือกตั้งที่เป็นประโยชน์ประชาชนแต่เป็นการออกแบบที่อยู่บนพื้นฐานใครได้เปรียบเสียเปรียบสมการตรงนี้ไม่เคยมีประชาชนอยู่เราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อผลประโยชน์ให้กับประชาชนและคืนอำนาจเพื่อกำหนดอนาคตประเทศต่อไปครับ
สรุปท่าทีของก้าวไกลคือเขาจะยื่นฟ้องคือฟังมาทั้งหมดเนี่ยคุณโก้ <laughs> ก็คือว่าเขาจะยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญถูกไหม
น่าจะ
เป็นแบบนั้นเนาะอันนี้คือสรุปให้ฟังส่วนอีกพรรคหนึ่งค่ะก็คือพรรคเพื่อไทยนะคะเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ยนำทีมแถลงเลยนะคะเกี่ยวกับมติที่ออกมาโดยคุณหมอบอกว่าการคำนวณแบบนี้ถูกเอามาใช้ในการเลือกตั้งปี 62อะค่ะเป็นระบบสร้างให้เกิดภาพจริงทางการเมืองในปัจจุบันก็คือมีสสปัดเศษมีรัฐบาลผสมกว่า 20 พรรคการทำงานในสภาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญนะคะและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จนได้รับฉายาว่าเป็นสภาที่ขับเคลื่อนด้วยกล้วยหรือสภาแจกกล้วยนะทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่สภาดำเนินการมาก่อนหน้านี้ในชั้นกรรมาธิการก็คือว่ามีมติแก้ไขเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยเฉพาะระบบเลือกตั้งให้เป็นคู่ขนานเสียงข้างมากก็คือมีบัตร2ใบไอ้ตรงนี้ถูกกำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ครม.เสนอโดยความเห็นชอบของกรรมการการเลือกตั้งนายกลงนามผ่านสภาแล้วสภาพิจารณารับหลักการวาระแรกจนเข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการแต่ทีนี้เมื่อผ่านชั้นกรรมาธิการสู่การพิจารณาวาระ2เนี่ย วิปรัฐยังมีมติเห็นชอบตามที่กรรมาธิการเสนอก็คือว่าไม่มีการแก้ไขแต่พอเข้าสู่การประชุมร่วมของรัฐสภาทำไมล่ะมันเกิดปรากฏการณ์เป็นกระแสรายงานข่าวจากสื่อมวลชนว่ามีใบสั่งมาจากทำเนียบให้หาร500ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่ทราบแต่ทุกอย่างได้แปลเปลี่ยนก็พิสูจน์ไปแล้วในการลงมติเมื่อวันที่6กรกฎาคมที่ผ่านมา หมอชลน่านบอกบัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยแบบคู่ขนานเสียงข้างมากจะถูกแก้เป็นจัดสรรปันส่วนผสมแบบบัตร2ใบแน่นอนว่าขัดเจตนารมณ์ในรัฐธรรมนูญแต่คนมีอำนาจต้องการว่าจะเอาแบบนี้เกิดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะได้เป็นหลักประกันว่า30เสียงจากกลุ่มพรรคเล็กนะคะจะช่วยโหวตให้ก็คือเป็นต่างตอบแทนกันนะคะคุณหมอชลน่านบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นความอัปยศที่สุดในรัฐสภาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะก็ อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณหมอบอกว่าวันที่6กันวันที่ลงมติกันอะถือเป็นพฤติกรรมจงใจฝ่าฝืนไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมทางอย่างร้ายแรงนะคะเดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปก็คือพอผ่านวาระ3แล้วเนี่ยถูกส่งไปศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาและกกต.เพื่อไทยเนี่ยเขาจะไปยื่นปปช.นะคะกรณีจงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญค่ะแล้วก็ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยค่ะแล้วถามว่าหลังจากนี้จะทำยังไงอะคะที่คิดกันเอาไว้อย่างที่บอกไปเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือว่าเขาอาจจะมีการ ใช้พรรคคู่ขนานกันไปชื่อพรรคครอบครัวเพื่อไทย มันจะโจ่งแจ้งอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยถามจริง
ก็เดี๋ยวรอดูว่าถึงเวลานั้นจะทำอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เหนียมเลยเหรอ ไม่ต้องเหนียมอะไรกันแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
งั้นสิ
แล้วมันต่างจากไอตอนที่ไปตกลงกันที่กระทรวงกลาโหมยังไงเหรอที่อ้างเรื่องแหนมเนืองอ่ะคุณก็จำได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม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 
กรณีที่ไปจ้างวานพรรคเล็กให้มาลงสมัครเพื่อจะหนีเกณฑ์ 20% นะคะ มันต่างกันตรงไหนหรอ
เอาที่สบายใจนะครับ
แต่ว่า
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะคุณโก้สั้นๆนิดเดียวขอสั้นๆนิดเดียวมีรายงานบอกว่าทางฝั่งรัฐบาลก็ใช่ย่อยนะเพราะเขาจะไปมีพรรคเล็กพรรคน้อยด้วย
ครับ
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ว่ากันว่าจะเปิดตัวในอีก1เดือนข้างหน้าแล้วก็มีการจับตาโมเดลต่างๆเอาสิคุณมีแตกพรรคเล็กได้เราก็มีได้เช่นเดียวกัน จะเอากันอย่างนี้จริงๆเหรอการเมืองไทย
ไม่อยากแซวว่าฝั่งรัฐบาลไม่ต้องแตกหรอกเอาที่มีอยู่ให้ดีกัน
รวมกันให้ได้สักก่อน
ครับเมื่อวานนี้ประชุมสสเขาก็มีการพิจารณาพรบ ฉบับย่อยๆหลายฉบับนะแต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการหารือก่อนเข้าสู่วาระการประชุมเป็นเรื่องของวุ่นวายของสสในสภานะเช่นอะไรบ้างประชุมกรรมาธิการเลิกเกือบเที่ยงคืนแล้วออกไม่ได้ประตูปิด
ค่ะ เอา
ก็ต้องไปขอให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยช่วยดูการทำงานของกรรมาธิการด้วยนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องของมีที่จอดรถประจำแต่ไม่ยอมจอดกันไปจอดในช่องทางวิ่ง
ค่ะ
ก็เลยเข้าออกกันลำบาก
ขี้เกียจไง
มีเรื่องของห้องน้ำในสภาล็อกไม่ได้ต้องให้แม่บ้านเอาไขควงมาช่วยล็อกมีแม้กระทั่งล็อกแล้วออกไม่ได้แม่บ้านต้องปีนออกจนมีข่าวว่ามีแม่บ้านบาดเจ็บ
ค่ะ เอ็นดู สมมุติว่าถ้าล็อกอยู่อะแล้วฝนมันตกแล้วน้ำมันเป็นน้ำตกลงมานี่คงดูไม่จืดเลยเนาะ
ครับ แล้วก็อันนี้น่ารักดีคุณรังสิมารอดรัศมีเนี่ยร้องเรียนเรื่องของปัญหาห้องอาหารครับ
ค่ะ
สมาชิกบางส่วนไปกินข้าวแล้วก็ขนกลับบ้านจำนวนมากเป็นสิบสิบถุง
เขาบอก
คือเขากลัวเหลือทิ้งไงแต่ปรากฏว่าก็ยังมีคนทำงานอยู่แล้วจะตามไปกินทีหลังไม่มีอะไรให้กินต้องกินข้าวไข่เจียว
เออๆๆ ค่ะ ค่ะ
คุณรังสิมารอดรัศมีของประชาธิปัตย์ก็เลยบอกว่าดิฉันเคยเสนอท่านประธานแล้วการเบิกจ่ายงบประมาณไม่ให้เบิกซ้ำซ้อนเพราะเบิกห้องใหญ่และเบิกห้องเล็กและเบิกห้องอนุทำให้เสียงบมากท่านต้องเอาจริงเอาจังกับการใช้จ่ายด้านนี้คุณชวนเลยบอกว่าตนเตรียมแต่งตั้งให้คุณรังสิมาไปช่วยดูแลเรื่องอาหารพอดี ทั้งนี้เรื่องที่หารือเนี่ยอยู่ที่สสจะปฏิบัติตัวกันเรื่องลานจอดรถการจอดรถได้รับร้องเรียนมาเช่นกันก็อยากให้ช่วยกันมีจิตสำนึกด้วยนะครับแต่ก็เรื่องอาหารก็อยากให้เข้าใจเพราะบางท่านเนี่ยมีบุคคลภายนอกติดเป็นผู้ติดตามเข้าไปกินในห้องอาหารสสไม่ได้ก็ต้องนำออกมาให้ก็เดี๋ยวต้องหาตรงกลางว่าจะเอายังไงกันครับ
ค่ะ อืม อืม คือเขาไม่รู้ไงว่าบางคนยังไม่ได้รับประทานอาหารเขาก็เห็นว่าแบบมันล่วงเลยเวลามาแล้วแล้วก็เขาก็ไม่อยากให้อาหารมันเหลือ
อืม ใช่ใช่ อืมอืม ใช่
อะว่ากัน
งบแพงมากเลยนะแต่ละคนเนี่ย ครับ
เอาละค่ะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยววันจันทร์กลับมาพบกันใหม่วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ